เราเห็นประเทศไทยอ่ะมีขยะทุกเสาไฟฟ้าเลยอ่ะแต่เวลาเราไปเที่ยวเมืองนอกเมืองอื่นอะไรเงี้ยทำไมมันถึงแบบไม่มีขยะในพื้นเลยเพราะเรารู้จักการหลบหลีกรู้จัก การมองเห็นว่าคุณค่าในของแต่ละอันมันเป็นยังไงอ่ะคือมันไม่ได้สนใจเรื่องเกี่ยวกับค่าเงินที่ซื้อมาเลยนะแค่ใส่ครีเอทีฟเข้าไปอ่ะ ย้อนไปเมื่อตอนอายุ 14 แฟชั่นทีวีจ้ะ คือดูตลอดเลยแบบชอบ จำได้แม้กระทั่งว่า character ของการเดิน นาโอมิ แคมเบลเดินแบบนี้ ดารินเดินแบบนี้ลียาเดินแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ตัวเองชอบจริงๆอะไม่เอาคณิตศาสตร์ ไปเรียนไทยวิจิตรศิลป์ใช้ชีวิตไปเรื่อยก็เป็นนักเรียนที่บ้านเนี่ยก็จะทำงานเริ่มมั่งมีแล้วจากที่แบบพ่อไม่ค่อยส่งเงินมาเริ่มมีเงินมากขึ้นพ่อไปขายของเก่าขอเล่าก่อนอันนี้คือเลิศถ้าเธอขับรถไปในถนนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเธอจะเห็นรถแบบที่มีคอกสูงๆข้างล่างเป็นเหล็กชั้นต่อมาเป็นกระดาษชั้นบนเนี่ยเป็นขวดพลาสติกฉันคือคนที่ยืนอยู่ข้างบนจ้ะแล้วก็คือเอาเชือกนะเกี่ยวความสูงเหนือพื้นน้ำทะเลประมาณ3เมตรจ้ะพ่อฉันก็ขับ108ไม่เบรกจ้ะฉันก็คือต้องอยู่อย่างนี้จ้ะแล้วก็คืองูเลื้อยขึ้นมาค่ะจะบ้าค่ะจะตกค่ะก็คือมีงูอยู่ในขวดจ้ะชอบมากฉันก็จะ คัดขวดคัดอะไรแล้วต้องทำความสะอาดให้เขาเพื่อที่เขาจะได้ไปแปรรูปกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งอย่างง่ายดายเราจับทางถูกอันนี้ก็คือทำให้ที่บ้านอ่ะเริ่มมั่งมีใช่ไหมแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆจนเข้ามหาวิทยาลัย ซื้อเสื้อตัวละ20 บาทมาตัดแขน สาดสลัดสีหน่อยเริ่มตัดให้มันบ้าๆบอๆเริ่มแปะของเข้าไปอุ๊ย500มีคนซื้อพอลูกค้าคนหนึ่งซื้อไปอีกคนหนึ่งก็เดินกลับมาพี่หนูจะเอาแรดแสบๆแบบที่เพื่อนหนูมาซื้อไปแต่หนูไม่เอาเหมือนนะได้ไม่เหมือนแน่นอนเย็บเบี้ยวทีนี้เริ่มเป็นแบบเป็นพันพันกว่าแตะไป 2,000 เพราะแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันเลยเพราะเรารู้จักการหลบหลีกการมองเห็นว่าคุณค่าในของแต่ละอันมันเป็นยังไงคือมันไม่ได้สนใจเรื่องเกี่ยวกับค่าเงินที่ซื้อมาเลยนะเพราะว่าขยะแต่ละอย่างที่เข้ามาในบ้านนะถ้าย้อนเวลากลับไปนะก็จะจำได้เลยว่าเราเห็นวัสดุและเห็นรูปทรงต่างๆจากกองขยะคือคิดอยู่ตลอดว่าแบบเอ้ยไอ้ฝาชีเนี่ยมันเป็นหมวกแฟชั่นได้แหที่แบบตกปลาอย่างเงี้ยที่เขามาขาย มาทำเป็นเสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็คือโอกุตูก็ได้ค่ะแค่ใส่ครีเอทีฟเข้าไปอะ กระเป๋าของเราเนี่ยจะสกปรกมากเพราะในนั้นน่าจะมีขวดแก้ว <laughs> ขวดน้ำคือเต็มกระเป๋าไปหมดมีแม้กระทั่งแบบ กระดูกไก่อะเม็ดลำไยอย่างเงี้ยเต็มกระเป๋าไปหมดอะเพราะไม่อยากจะทำให้มัน ทิ้งเกลื่อนกลาดอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วของที่เราทิ้งออกไปอะมันก็ย้อนกลับมาตีหน้าเราในวันหนึ่งอยู่ดีอะของที่เราใช้อะหยิบมือใช่ปะแต่บรรจุภัณฑ์อะคือเยอะแบบเยอะมากถ้าเธอเอาสิ่งเนี้ยแล้วทิ้งไปเลยอะของพวกเนี้ยมันก็จะไปกองอยู่ที่กองขยะแพร่กษาค่ะแล้วมันเหม็นถ้าบ้านเธออยู่แถวบางปู อยู่เทพารักษ์ รู้เลยขับรถเนี่ยเปิดกระจกนะ Very good เราเห็นประเทศไทยอ่ะมีขยะทุกเสาไฟฟ้าเลยอ่ะแต่เวลาเราไปเที่ยวเมืองนอกเมืองอื่นอะไรเงี้ยหาขยะเท่าไหร่ หาแทบตายแต่บ้านเขาทำไมมันถึงแบบไม่มีขยะในพื้นเลยมันเป็นเพราะว่าคนมันมีจิตสาธารณะอย่าบอกนะว่าเธอไม่ได้รับผลจากการที่เธอไม่แยกขยะอย่าบอกว่าเธอขับรถไปแล้วเธอไม่เคยเจอจังหวะที่ฝนตกมาแรงๆแล้วน้ำมันท่วมระบายไม่ทันอ่ะเราต้องเริ่มกันเอาหน่อย เรามาแยกขยะกันจ้านี่พัสดุใช่ไหมนี่เวลาได้ของมา ไปอีกทางนึงจ้าแต่อย่างขวดสไปซ์อันนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าโปรดรีไซเคิล และไอ้ตรงที่เป็นฉลากอ่ะมันย่อยไม่ได้อ่ะก็เอาออกมานะจ๊ะแยกได้เลย เห็นไหมฉันบอกแล้วถ้าเราทำเสียงอย่างนี้ อ่ะเธอมาจ้ะเธอมาจ้ะถ่าย TikTok นะสมมติกล้องนะเป็น TikTok นะอ่ะเธอกลัวพี่ฉันก็ได้อ่ะสมมติเธอกลัว เยอะไป เดี๋ยวไส้ร่วงอ่ะถ้าด้วยความที่ไม่อยากจะแยกที่จริงก็เท่านี้ก็ได้จ้ะ นี่เห็นไหมในรังของเราก็จะเก็บได้เยอะมากเลยเพราะเอาอากาศออกแล้ว บ๊ายบายเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะจ๊ะขวด นี่จ้ะ เฮ้ยแยกอะแยกแยกก็แยก บ๊ายบายกระป๋องจ้ะนี่ เราเปลี่ยนพฤติกรรมของเราวันนี้คนที่เห็นเราเปลี่ยนพฤติกรรมก็จะทำตามพฤติกรรมที่เราปฏิบัติในวันนี้พอเราเปลี่ยนได้คนที่เห็นเราเปลี่ยนได้สังคมก็จะเปลี่ยนประเทศก็จะเปลี่ยน อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมากับแคมเปญนี้เลยค่ะโค้กชวนแยกแลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky ชวนทุกคนนะคะเปลี่ยนพฤติกรรมมาแยกขยะสะสมเป็นแต้มค่ะแล้วแต้มนี้เอามาทำอะไรก็จะเอาไว้แลกของรางวัลต่างๆของรางวัลมีอะไรบ้างโทรศัพท์มือถือทองคำแท่งรถจักรยานพับได้เก๋มะและของรางวัลใหญ่ที่สุดก็คือรถยนต์ค่ะ ของรางวัลนี้นะคะรวมมูลค่ากว่า 900,000 บาทมีป้าป๊าใจดีของเราก็คือโค้กสนับสนุนรางวัลทั้งหมดค่ะ แล้วความเหนือขั้นกันนั้นนะคะก็คือขวดพลาสติกที่ทุกคนส่งมาในแคมเปญนี้นะคะก็จะถูกรีไซเคิลเป็นชุด PPE ส่งต่อให้พี่หมอด้วยค่ะ ไม่ต้องว่าไม่สนใจจ้ะบ้านฉันคือนางแยกขยะจ้ะทุกวันนี้ก็คือจะไม่มีที่นอนแล้วเพราะว่าแม่ก็คือเก็บกล่องเก็บขวดเก็บนางของเก็บนางเอยที่แบบแม่ต้องแยกทิ้งนะจ๊ะมีที่ไปแล้วจ้ะกับ Trash Lucky จ้ะ